โอ้
ส
น้องแล้วนี่ครับ
วัสดีค่ะทุกคน
ชั้นสองแล้วครับคุณยังไม่มีเลยเหรอครับน้องแล้วนี่
วันนี้เราอยู่กับน้องเต้เต้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นดาวKUROMI กันค่ะ
กดตรงนี้สิครับกดตรงนี้สิครับ
อย่างนี้เลย
เนี่ยกดตรงนี้อัปเดตไงครับ
ให้รู้จักผมด้วยนะคะ จะไปโหลดกันเลย
ขยับไปก็ได้ครับผม
แวบนี่ค่ะคือตัวเรานะคะ เราเอาของออกเรียบร้อยเราจะมาแต่งตัวนี้ กันนะคะ ไปกันเลย แต่แรกนะคะเราจะเอานี้ก่อนนะคะหมวกนะคะให้พิมพ์คำว่า KUROMI นะคะพิมพ์ยังไงเอ่ย K U R O M I KUROMI เราจะเลือกเป็นสีไหนแล้วมันก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ
น้องเรา
พอเราคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะเราก็จะไปที่ทรงผมและพิมพ์เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลย
อะไรล่ะ
KUROMI
ไม่แล้วคุณน้องไม่ได้ด่าเลย
KUROMI เหมือนเดิม โอ้โหจะได้จะดีแค่นี้นะคะ หรือใส่แว่นด้วยก็ได้นะหรือไม่เอานะคะ แค่ที่อยากให้น้องใส่แว่นก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปกระเป๋าแล้วคะเราเอากระเป๋าอย่างนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ ไม่ได้ได้เลย โอ้ เอาขึ้นมาสิ อาจจะโหลดยิ่งช้า
ไม่
แค่ตัว
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ว่า
คืออะไร
ไม่ใช่หนา ไหน
เอาไปกระโปรงนะคะเอากระโปรง กระโปรงของเอากระโปรง
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ใส่สร้อยคอ พอเราเป็นอย่างนี้นะคะKUROMI เราจะแต่งเป็นKUROMIหมดเลย เอากระเป๋าไม่ต้องเอากระเป๋าหรอก จะไปสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยง
เอาสิ
สัตว์เลี้ยงของเราเป็นตัวนี้นะคะจะอยู่ตรงขอบตรงนี้นะคะ เห็ ไหมทุกคนเห็นไหม มีหูอยู่นะคะ ต่อไปจะเป็นของอันนี้นะคะ ชุด เสื้อผ้าของน้อง เราเอาเป็นเสื้อผ้าอันนี้แล้ว กันละค่ะ เออเอาแบบนี้เอานี้ดีนะ อย่างนี้ ดูอะไรดีอันนี้ดีกว่า ข้างหลังเราทำอะไรไม่รู้ เขาทำอะไรอะไม่รู้ เราไม่ต้อง รู้อะไรก็ได้นะคะเด็กเก๋ๆขอเป็นอันนี้อันอันอันไหนดี อันนี้ก็แล้วกันนะคะมงดี ต่อไปเราจะเอากระโปรงออกนะคะ ว้าย ไม่เป็นอย่างเงี้ย กางเกงอะไรเนี่ย ไม่เหมือนกางเกงเลย เราเปลี่ยนนะคะเอาเป็นอย่างนี้มันจะได้ไม่ตกโป๊เนาะ ต่อไปส่วนของหน้านะคะ เราจะเอาเป็นหน้าอย่างนี้
อะไรวะ
เอาอย่างนี้ดีไหมอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับKUROMIของเรานะคะ ทุกคนอย่าลืมแต่ง ตัวตามเราได้ ก๊อปปี้ตัวเราได้เลยนะคะหรือจะแต่งตามใจตัวเองก็ได้เนาะ
เวลาจะมีดวง
ครั้งหน้าอยากให้เราทำแต่งตัวเป็นตัวอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
หัว
subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้น้องซันเซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เขาเป็นเหมือนกันเนี่ยแอร์ตกแอร์สุกอะไร
บุยบุย